สวัสดีค่ะ วันนี้อิงจะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ที่ถามกันเข้ามาว่า หากจะขยายเสื้อตัวนี้นะคะ ตามต้นแบบที่อิงถักไว้ที่อก สามสิบสี่ นิ้ว ขยายเป็น สี่สิบ นิ้วต้องถักยังไงนะคะ วิธีการนะคะ หากเราถักมาถึงจบแถวที่ สิบสอง นะคะ ในนาทีที่ ยี่สิบสองจุดศูนย์ห้า ตามคลิปนะคะ เราจะได้งานออกมาทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ความกว้างของฐานจะอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้ว คูณ สี่ ชิ้นจะอยู่ที่ทั้ง อ่า ความกว้างของรอบอกจะอยู่ที่ สามสิบสี่ นิ้วนะคะ ถ้าตามในคลิป และเมื่อเราต้องการที่จะให้เสื้อนะคะ ได้รอบอกอยู่ที่ สี่สิบ นิ้ว ดังนั้นในแต่ละชิ้นนะคะ จะต้องมีฐานความกว้างอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ คูณ สี่ ชิ้นก็จะได้เท่ากับ สี่สิบ นิ้วนะคะ ดังนั้นเวลาเราถักนะคะ เมื่อเราถักมาถึงแถวที่ สิบสอง แบบนี้แล้วนะคะ นี่ก็คือแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ แถวที่ห้า แถวที่หก แถวที่เจ็ด แถวที่แปด แถวที่เก้า แถวที่สิบ แถวที่สิบเอ็ด และแถวที่สิบสองนะคะ ซึ่งในคลิปเสื้อต้นแบบนะคะ เมื่อถักมาถึงแถวที่ สิบสอง แล้ว เราก็จะเชื่อมติดกันนะคะ ในแถวที่ สิบสาม นะคะ เพราะว่าใน ในเสื้อต้นแบบนะคะ จะมีรอบอกอยู่ที่ สามสิบสี่ นิ้ว ความกว้างในแต่ละชิ้นตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้ว เมื่อนำมาคูณทั้ง สี่ ชิ้นก็จะได้เท่ากับ สามสิบสี่ นิ้วพอดีนะคะ แต่หากเราจะขยายให้ได้ สี่สิบ นิ้ว ดังนั้นความกว้างของแต่ละชิ้นจะต้องได้เท่ากับ สิบ นิ้ว คูณ สี่ ก็จะได้ สี่สิบ นิ้วพอดีนะคะ ทั้ง สี่ ชิ้นนะคะ จะต้องถักให้ได้ความกว้างเท่ากับ สิบ นิ้วนะคะ แบบนี้นะคะ ทั้ง สี่ ชิ้นแบบนี้เลย ดังนั้นนะคะ เราจะถักขยายเพิ่มในแถวที่ สิบสาม และแถวที่ สิบสี่ ตามแพทเทิร์นด้านบนนี้เลยนะคะ ถักขยายแถวที่ สิบสาม และแถวที่ สิบสี่ ให้ได้ความยาวของแต่ละชิ้นงานเท่ากับ สิบ นิ้วนะคะ แล้วจึงถักเชื่อมกันแบบนี้นะคะ ถักเชื่อมกันแบบนี้ ปกติเราจะถักเชื่อมกันในแถวที่ สิบสาม นะคะ แต่ถ้าเราจะขยายเราจะถักเชื่อมตั้งแต่แถวที่ สิบห้า เป็นต้นไปนะคะ โดยเราดูจากคลิปนะคะ นาการเชื่อมนะคะ ตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบสามจุดศูนย์สาม เป็นต้นไปค่ะ